งานหัตถกรรมเป็นการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ที่มีคุณค่า ทำจากวัสดุธรรมชาติ และใช้เครื่องมือพื้นบ้านในการผลิต ด้วยทักษะฝีมือ และความชำนาญที่ได้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น แสดงถึงความเป็นอัตลักษณ์ และศิลปวัฒนธรรมของงานหัตถกรรมประจำถิ่นนั้น และนำมาซึ่งการพัฒนา สู่การเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างอาชีพและรายได้ให้กับชุมชน ซึ่งชุมชนกลุ่มทอผ้า แสนใยคนแสนวิถี ในพื้นที่อำเภอ pluakdaeng จังหวัดระยอง ก็ถือเป็นอีกหนึ่งชุมชน ที่มีการนำงานหัตถกรรมมาปรับใช้ โดยการนำวัสดุที่มีในชุมชน มาดัดแปลงให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน
ในชุมชนเนี่ยเราเราทำเรื่องของการปลูกพืชนะครับในรูปแบบของสวนผสมนะครับเป็นส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งผลไม้นะครับเงาะทุเรียนมังคุด แล้วก็มีทั้งส่วนที่เป็น พืชผักนะครับแล้วก็สมุนไพรนะครับแล้วก็ปลูกเรื่องสับปะรดส่วนสับปะรดเนี่ยเราก็จะมีพันธุ์นะครับที่เป็นของระยองก็เป็นพันธุ์ทองระยองนะครับมีการปลูกที่เยอะมากนะครับมีการผลิตส่งโรงงานก็เยอะอันนี้ก็จะทำให้มี สิ่งเหลือใช้จากใบนะครับจากส่วนอื่นๆของสับปะรดเนี่ยเราก็นำมาใช้ประโยชน์นะครับกับกลุ่มทอผ้าเราได้นะครับหลัก บี ซี จี ที่เราใช้ในชุมชนเราก็จะมีเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับเพื่อเพื่อความยั่งยืนความปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่นะครับสีเขียวที่เป็นปอดของชุมชนนะครับก็จะเน้นเรื่องการปลูกพืชนะครับ แล้วก็ในกลุ่มเราเนี่ยจะมี กติกาก็คือลดการเผาเรื่องเรื่องลดคาร์บอนนะครับแล้วก็ในชุมชนเนี่ย เราจะทำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยนะครับส่วนสับปะรดเนี่ยเราก็มีการแปรรูปนะครับในตั้งแต่เริ่มตั้งแต่หัวเรามีโรงตากนะครับเราก็ไปทำสับปะรดอบแห้งแล้วก็เรื่องของเปลือกเราก็เอานำมาหมักปุ๋ยเพื่อใช้ในในชุมชน แล้วก็ส่วนที่เหลือก็คือเป็นใบนะครับใบสับปะรดเนี่ยมาทำเป็นเส้นใหญ่นะครับเพื่อจะทำเป็นทอผ้านะครับเป็นผ้าผ้าลักกตานะครับซึ่งก็จะเป็นผ้าถิ่นระยองเราครั้งแรกที่เราเริ่มเริ่มตั้งเป็นกลุ่มเราตั้งเป็นกลุ่มที่สนใจเฉยๆยังไม่ได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเราเริ่มมาประมาณห้าปีนะครับใยสับปะรดเนี่ยมันเอาไปทำได้หลายอย่างนะครับตอนนี้ก็มีการทำเป็นเครื่องหนังก็ไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชุมชนกลุ่มทอผ้าแสนใยคนแสนวิถีอำเภอ pluakdaeng จังหวัดระยองค่ะ โดยวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากพี่เอค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีครับ
ซึ่งวันนี้นะคะพี่เอก็จะมาให้ความรู้แล้วก็อธิบายขั้นตอนในการทอผ้ากับเราในวันนี้ค่ะ ไปกันเลยไหมคะ
ครับ เชิญเลยครับ อันนี้ก็คือใบสับปะรดนะครับ ใบสับปะรดที่เราไปเก็บมาจากสวนนะครับ
อืม ค่ะ
ที่หักผลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ อันนี้ก็อายุประมาณ แปด เดือนนำมาเข้าเครื่องนี้นะครับ ก็มาตีมารีดเส้นใยนะครับ
ค่ะ
เข้าเครื่องนี้ พอเข้าเครื่องนี้แล้วก็มันรีดออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้
อืม
อ่า อันนี้เป็นเส้นใยที่เรารีดมาแล้วนะครับ อันนี้รีดมาแล้ว
อืม
พอเรารีดมาแล้วเนี่ย เราก็นำไปเขาเรียกเอาไปไปต้มแดด
อ๋อต้มแดด
โดยการไปตากแดดนะครับ หลังจากนี้เราก็เอาไปสู่กระบวนการเขาเรียกเตรียมเส้นใยนะครับ
อ๋อค่ะ
พอเราเตรียมเส้นใยสับปะรดเนี่ยให้ขนาดโดยการนำมาตัดนะให้เท่ากับเส้นฝ้ายเนี่ยแล้วก็นำไปตำ
อื
เพื่อที่จะลบคมนะครับแล้วก็ทำให้นุ่มขึ้น
ม ค่ะ อ๋อ
นะครับ ลบคมเวลาเราใส่ก็จะสบาย ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการผสมนะครับ อันนี้จะผสม
อืม
คือเอาเส้นใยสับปะรดผสมกับเส้นฝ้ายโดยประมาณก็คือประมาณ
อืมค่ะ
เจ็ดสิบสามสิบ นะครับ ก็คือฝ้าย
อื ม
จะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สับปะรดจะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนี้เราก็ทำเป็นตัวหนอนอย่างนี้นะครับ ตัวหนอน
ใช้อะไรเหรอคะทำเป็นตัวหนอน
ก็จะใช้ไม้นะครับ ใช้ไม้ทำเป็นตัวหนอน
อ๋อ
แล้วก็นำไปเข็นนะครับ เข็นเป็นเส้นด้าย หลังจากนี้เราก็นำไปม้วนให้เป็นใจนะครับ ม้วนให้เป็นใจเพื่อจะนำไปย้อมก่อนที่จะนำไปทอ
อ๋อ
ส่วนใหญ่เราทำผ้าเป็นหลักเนาะ แล้วก็เราก็จะมีแปรรูปที่เป็นเรื่องของหมวกนะครับ
อืม
หมวกแล้วก็พวกกระเป๋า
อืม ค่ะ
แล้วก็พวงกุญแจอะไรเงี้ย
อ๋อผ้าเส้นใยสับปะรดอะค่ะมันแตกต่างจากผ้าทั่วไปยังไง
ผ้าเส้นใยสับปะรดเนี่ยมันจะมีจุดเด่นของมันก็คือความคงทน แล้วก็ซักเครื่องได้ ซักง่ายแล้วก็ทนนะครับ โดยเฉพาะผ้ายีนเราเนี่ยด้านในมันจะเป็นฝ้าย ด้านนอกจะเป็นใยสับปะรด
ค่ะ
เพราะงั้นความคงทนจะอยู่ด้านนอก ความนุ่มจะอยู่ข้างใน
อืม อืมแล้วถ้าเกิดสมมุติแบบมีผู้ที่สนใจหรือว่าอยากจะแบบสามารถติดต่อทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
นะครับ ครับ ครับ ก็สามารถติดต่อมาทางเพจนะครับ
เพจ
ทางเพจแสนใย
ของกลุ่มเลย
ของกลุ่มเลย แล้วก็ทาง Facebook ก็จะเป็นกลุ่มแสนใยคนแสนวิถีนะครับอันนี้ครับ
อืมค่ะ
เบอร์โทรก็จะเป็นเบอร์ประธานนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์แปดเก้า นะครับ
ค่ะ
เก้าสามหก หนึ่งหนึ่งสองแปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ของประธานกลุ่ม
อืม
ชุมชนกลุ่มทอผ้าแสนใยคนแสนวิถี มีการนำวัสดุเหลือใช้ มาปรับใช้และพัฒนาสู่การสร้างรายได้ ด้วยนวัตกรรมเส้นใยสับปะรด โดยเล็งเห็นถึงประโยชน์จากความเหนียว ผนวกกับความนุ่มของเส้นใยผ้าฝ้ายได้อย่างลงตัว ทำให้อายุการใช้งานยืนยาว เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุเหลือใช้ นำไปสู่การสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนและที่มากไปกว่านั้น คือการพัฒนาผ้าทอสับปะรดผสมฝ้าย ให้เป็นผ้าประจำถิ่น และเป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดระยอง ที่เรียกว่า ผ้าลักกะตา